สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Songuru มองเกมครับ ก่อนอื่นครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยจะทำการวิเคราะห์ คู่ของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้อนรับการเยือนของเจ้านกสาลิกาดงนิวคาสเซิลซึ่งคู่นี้ทำการแข่งขันวันที่ 26 ธันวาเวลาตี 3นะครับตามเวลาประเทศไทยแล้วก็จะทำการแข่งขันที่สนามอิติฮัดสเตเดียม สถิติในการพบกันทั้งคู่ครับพบกันทั้งหมด 145 ครั้ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับชนะไป 58 ครั้งเสมอ 34 ครั้ง แพ้ 53 ครั้ง สถิติในการพบกัน 6 นัดหลังสุดครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยชนะไป 4 เสมอ 1 แพ้ 1 เจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก สลับผลงาน 5 นัดหลังสุดครับชนะ 3 เสมอ 2 ยิงได้ 8 ประตูเสียไปทั้งหมด 2 ประตู ปีนี้ลงเตะในบ้าน 6 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงได้ 12 ประตูเสียไปทั้งหมด 7 ประตูเก็บได้ 8 คะแนน เรามาดูฝั่งของนิวคาสเซิลครับผู้มาเยือนตอนนี้นิวคาสเซิลอยู่ที่อันดับ 12 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ผลงาน 5 นัดหลังสุดครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงได้ 5 ประตูเสียไปทั้งหมด 11 ประตู สำหรับปีนี้นะครับนิวคาสเซิลเองเล่นเป็นทีมเยือน 6 นัดชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 2 นัดยิงได้ 8 ประตูเสียไปทั้งหมด 9 ประตู แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนัดที่แล้วเนี่ยบุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตัน1-0 นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่าน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-2-3-1 โดยให้เควิน บรอย ราฮิม สเตอร์ลิงและก็ริยาด มาเรสช่วยกันทำเกมบุกให้กับทีมหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับกาเบรียล เซซุสกองหน้าของทีมในการลุ้นทำประตู ส่วนนิวคาสเซิลครับนัดที่แล้วเนี่ยลงเตะในบ้านเสมอกับฟูแล่ม1-1 ผู้จัดการทีมอย่างสตีฟ บรูฟน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 5-3-2 โดยให้เจฟ เฮนริก ชอน ลองสตาฟและก็ไรอัน เฟรเซอร์จะลงเล่นเป็นกองกลางหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับโจลินตันและก็คัลล่ามินสันกองหน้าของทีมในการลุ้นทำประตูนัดนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับน่าจะเปิดเกมบุกเข้าใส่นิวคาสเซิลทีมเยือนโดยให้เควิน บรอย ราฮิม สเตอร์ลิงน่าจะสร้างปัญหาให้กับเกมรับทีมเยือนด้านนิวคาสเซิลนะครับน่าจะเน้นเกมตั้งรับและหาจังหวะโต้กลับเร็วด้วยเกมบุกที่หลากหลายและรวดเร็วน่าจะทำให้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสามารถถล่มเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้อย่างขาดลอยนะครับ วิเคราะห์คู่ของเจ้าสัวฟูแล่ม พบกับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับซึ่งคู่นี้ทำการแข่งขันวันที่ 26 ธันวาเวลา 4 ทุ่มนะครับตามเวลาประเทศไทยเตะที่สนามคาเวนส์คอตเทจ ทั้งคู่พบกันทั้งหมด 20 ครั้ง ฟูแล่มเองเนี่ยสามารถชนะไป 5 ครั้ง เสมอ 7 ครั้ง แพ้ 8 ครั้ง สถิติในการพบกัน 6 นัดหลังสุด ฟูแล่มชนะไป 1 แพ้ 5 เจ้าบ้านฟูแล่มนะครับตอนนี้มีผลงานอยู่อันดับที่ 18 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 แพ้ 1 เสมอ 3 ยิงได้ 4 ประตู เสียไปทั้งหมด 6 ประตู ปีนี้ลงเตะในบ้าน 7 นัด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 4 ยิงได้ 6 ประตู เสียไปทั้งหมด 12 ประตู เก็บได้ 5 คะแนน เรามาดูฝั่งเซาท์แฮมป์ตันครับผู้มาเยือน ตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ผลงาน5นัดหลังสุดครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 8 ประตู เสียไปทั้งหมด 6 ประตู สำหรับปีนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันเองเนี่ยเล่นเป็นทีมเยือน 7 นัด ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงได้ 12 ประตู เสียไปทั้งหมด 10 ประตู ฟูแล่มเจ้าบ้านครับนัดที่แล้วออกไปเสมอกับนิวคาสเซิล1-1 นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างสกอตต์พาร์เกอร์น่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 3-4-2-1 โดยให้อเดโมล่า ลุคแมน รูเบน ลอฟตัสชิก จะเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกให้กับทีม หาจังหวะในการเปิดบอลให้กับอเล็กซานเดอร์ มิโตรวิชกองหน้าตัวเป้าของทีมในการลุ้นทำประตู ส่วนเซาท์แฮมป์ตันครับทีมที่มาเยือน นัดที่แล้วลงเตะในบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้0-1 นะครับผู้จัดการทีมอย่างรับฮาเซนฮุตเทนน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-4-2 โดยให้สวตอาร์มสตรอง มูซาเชนิโป จะเล่นเป็นปีกซ้ายและขวา หาจังหวะในการเปิดบอลให้กับทีโอวังคอตและก็เชอดัมสองกองหน้าของทีมในการลุ้นยิงประตู นัดนี้ฟูลแลมเจ้าบ้านน่าจะเล่นเกมแบบรัดกุม เน้นเกมตั้งรับ รอโต้กลับ หาจังหวะในการเปิดบอลให้กับอเดโมล่าลุสแมนที่มีความเร็วคอยสร้างปัญหาเกมรับของเซาท์แฮมป์ตัน เซาท์แฮมป์ตันเองทีมเยือนน่าจะเล่นเกม pressing เข้าใส่ทีมเจ้าบ้าน เพื่อกดดันทีมเจ้าบ้าน เกมน่าจะออกมาที่เซาท์แฮมป์ตันนะครับครองบอลได้เยอะกว่า ด้วยความหลากหลายในเกมบุกของเซาท์แฮมป์ตันทั้งลูกเตะมุมและลูกฟรีคิกน่าจะทำให้ทีมเยือนสามารถเอาชนะเจ้าบ้านไปได้อย่างสนุกนะครับ วิเคราะห์คู่ของดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับต้อนรับการมาเยือนของทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันซึ่งคู่นี้ทำการแข่งขันวันที่ 16 ธันวานะครับเวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทย แล้วก็เตะที่สนามบรามอนเลนสถิติในการพบกันทั้ง 2 ทีมครับลงเตะทั้งหมด 103 ครั้ง ฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยสามารถชนะไป 35 ครั้ง เสมอ 26 ครั้ง แพ้ 12 ครั้ง สถิติในการพบกัน 6 นัดหลังสุดครับ ฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสามารถชนะไป 1 ครั้ง เสมอ 2 ครั้ง แพ้ 3 ครั้ง เจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตอนนี้มีผลงานอยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ผลงาน5นัดหลังสุดครับ เสมอ 1 แพ้ 4 ยิงได้ 4 ประตู เสียไป 10 ประตู สำหรับปีนี้ลงเตะในบ้าน 7 นัด เสมอ 1 แพ้ 6 ยิงได้ 4 ประตู เสียไปทั้งหมด 11 ประตู เก็บได้ 1 คะแนน เรามาดูฝั่งเอเวอร์ตันครับผู้มาเยือน เอเวอร์ตันตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ผลงาน 5 นัดหลังสุดครับ ชนะ 3 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 1 นัด ยิงได้ 6 ประตู เสียไปทั้งหมด 3 ประตู ปีนี้เล่นเป็นทีมเยือน 7 นัด ชนะ 4 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 2 นัด ยิงได้ 10 ประตู เสียไปทั้งหมด 8 ประตู เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนัดที่แล้วบุกไปเสมอกับไบรตัน1-1ทำให้ไม่ชนะมา 14 นัดติด นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างคริสวินเดอร์น่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 5-3-2 โดยให้เบลนส์ออสบรอน จอห์นเฟล็ก แล้วก็อีธานอัมบาดู จะเล่นเป็นกองกลางหาจังหวะในการเปิดบอลโด่งเข้ากลางประตูให้กับเดวิดแม็กโกริก แล้วก็โอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่นะฮะสองกองหน้าของทีมในการลุ้นทำประตูจากลูกโหม่ง ส่วนฝั่งของเอเวอร์ตันครับนัดที่แล้วเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอล2-1ทำให้เอเวอร์ตันเองชนะมา 3 นัดติด ผู้จัดการทีมอย่างคาร์โล อันเซลอตติ น่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-3-3 โดยให้อเล็กซ์ อิโบบี้ ลิชาลิสัน และก็กิลฟี่ ซิกุสัน จะเล่นเป็น 3 กองกลาง หาจังหวะในการเปิดบอลให้กับโดมินิก คันเวิร์ตเลวิน กองหน้าตัวเป้าของทีมในการลุ้นทำประตู นัดนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับ น่าจะเล่นเกมแบบรัดกุม ไม่เปิดเกมบุกเข้าใส่เอเวอร์ตันแบบเต็มตัว เพื่อต้องการเก็บคะแนนให้ได้ในนัดนี้ ด้านเอเวอร์ตันเองทีมเยือนนะครับต้องการ 3 คะแนนเต็มเพื่อเกาะกลุ่มนำต่อไปทำให้ต้องเปิดเกมบุกเข้าใส่ทีมเจ้าบ้าน ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงของริชาร์ลิสันและก็โดมินิกคันเวิร์ตเลวิน จะทำให้เอเวอร์ตันเองบุกชนะเจ้าบ้านไปได้นะครับ แล้วก็สามารถเก็บ 3 คะแนนเต็มกลับบ้านไปได้นะครับ ครับผมนี่ก็คือทั้งหมด 3 คู่เด็ดนะครับที่แอดมินได้ทำการวิเคราะห์แบบเจาะลึกนะครับ ด้วยสถิตินะครับทั้งทีมเยือนแล้วก็เป็นเจ้าบ้านนะครับทำให้แฟนบอลเนี่ยเห็นภาพว่า สถิติเหล่านี้เราสามารถที่จะมาทำบทวิเคราะห์ แล้วก็เพื่อที่จะให้ได้ทีมชนะนะครับต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแอดมินในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า